นี่ก็เราอยู่ที่หน้าสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับ บรรยากาศก็เหมือน terminal ที่เมืองนอกนะฮะ เมืองไหนไม่รู้นะ มีทางลงนะครับ วันนี้ซอมบี้เข้าหรือเปล่านะครับ มาถึงแล้วนะครับ สถานีกลางบางซื่ออันโออานะครับ ป้ายยังเป็นป้ายเดิมอยู่นะครับ ข้างบนรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็ยังไม่เข้ามาถึงนะครับ